ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีม The Presenter Idol Thailand 2023 ค่ะ ก็ความรู้สึกของวันนี้ก็คือทุกคนเต็มที่มาก แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นครอบครัวของ The Presenter Idol Thailand ค่ะ คนรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพวกพี่ๆทุกคนค่ะ
ก็ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ The Presenter Idol ครั้งนี้มากๆเลยค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกก็คือไม่คาดคิดว่าจะได้เข้า top 5เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายก็ลุ้นเหมือนกัน แต่ในใจตอนนั้นก็คิดว่าแบบจะใช่เราไหม แต่พอแบบประกาศมาเป็นหมายเลข7ก็แบบ yes โอเค ตอนนี้โล่งมากค่ะ
ดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพรีเซนเตอร์คลินิกของเรานะคะ
ถามเลยครับวินาทีจับมือนะเรานึกสองคนเรานึกไหมว่าจะเป็นเราอะไรอย่างนี้
เราคุยอะไรกันตอนจับมืออะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆคุยกันว่าแบบจะเป็นใครก็ได้ เพราะว่าจริง ๆ พอหลังเวทีอะค่ะ บอกกับทุกคนแล้วว่าแบบทุกคนเก่งมาก ทุกคนสวยมากๆ ที่แบบ5คนเนี้ยใครได้ก็ได้เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเก่งกันมากๆจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็มีเสียงตะโกนจากพี่เลี้ยงมาว่า 28 เลขเฮงเลขมงคลด้วย
ก็เลยแบบว่าคุยกันเรื่องเลขมงคล
ใช่ เรื่องเลขมงคล
อยากให้ช่วยพูดถึงความสามารถพิเศษที่เรานำขึ้นไปแสดงบนเวทีสักนิดนึงทำไมเราถึงได้ตัดสินใจที่เราจะทำความสามารถพิเศษนั้นบนเวทีค่ะ
ก็ของแบมนะคะเล่นเป็นมายากลค่ะ แบมรู้สึกว่าการที่เราดูแลร่างกายตัวเองมันก็เหมือนมายากลอย่างหนึ่งถ้าเราเลือกสิ่งกินแต่สิ่งที่ดีๆอะค่ะ ร่างกายเราเนี่ยมันก็จะขับถ่ายออกมาได้ดี มันก็เหมือนมายากลอย่างหนึ่งเลยอะค่ะ
อันนี้เราฝึกนานไหมคะอะไรยังไง
เอาจริงๆหนักใจมากเพราะว่าเล่นมายากลไม่เป็นค่ะ แต่ว่าเพื่อการประกวดในครั้งนี้เนี่ยก็พยายามเรียนกับ YouTube บ้างแล้วก็สอบถามแบบผู้รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พอหลังจากเราได้รับรู้แล้วส่วนตัวเราเองเราคิดว่าเราจะต่อยอดยังไงของเราบ้างนอกเหนือจากทางที่ตัวเวทีเขาจะต่อยอดให้เราแล้วเนี่ยเราตัวเราเองเราจะต่อยอดตัวเองยังไงบ้างในวงการ
ในวงการของการเป็น
นางงามหรือวงการบันเทิงก็ได้
วงการบันเทิง
จริงๆ แล้วแบมรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปอีกค่ะ แต่ก็อยากทำงานกับครอบครัวของธีรพรคลินิกให้เต็มที่ก่อนค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบมเนี่ยไม่ได้มองว่าแบมอยากจะประกวดเวทีไหนเลย แต่พอเวทีนี้เปิดโอกาสเนี่ยแบมก็อยากมาเพื่อที่จะมาทำงานในองค์กรมากกว่าค่ะ
ตัดสินใจยากไหมครับ เพื่อจะมาลงเวที
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ เราได้เห็นรุ่นพี่อย่างพี่แพนเค้กที่เขารีวิวคลินิกหรือหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาการันตีมาตรฐานความปลอดภัยของคลินิกธีรพรคลินิกอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งของทุกๆคนในยุคนี้อะค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็อยากทำตัวเองให้สวยขึ้น เราก็เลยเลือกมาที่จะมาประกวดเวทีนี้ด้วยค่ะ
แบบนี้ที่เราว่าเราอยากสวยขึ้น เราอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมแบบว่าหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้เหรอคะโมทั้งตัวเลยได้ไหม <laughs> จริงๆก็อยากปรับโครงหน้าค่ะ อยากให้คุณหมอช่วยดูเรื่องโครงหน้าหรือว่า จริงๆธีรพรคลินิกเนี่ยดังเรื่องการทำตาสองชั้นเนาะทุกคน ก็อยากจะให้คุณหมอช่วยดูว่าแบบโอเคตาแบบไหนเข้ากับเราอะไรเงี้ยค่ะ
และเห็นว่าทางพอเราได้รับรางวัลเนี่ยทางธีรพรเองก็เหมือนกับว่าจะมีการผลักดันอีก ถ้าเกิดว่าเราหากว่าเราสนใจจะลงเวทีประกวดนางงามอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราได้มองไหมว่าหรือว่าเราขออยู่แค่ตรงนี้อย่างเดียวเลย
จริงๆแบมว่าทุกคนเลยมีโอกาสไปหมดทุกเวทีเลยค่ะ ถ้าสมมติว่า อยากให้ทุกคนติดตามกันดีกว่าว่าครอบครัวเนี่ยครอบครัวเราจะได้ไปเวทีไหนกันบ้างค่ะ
ฝากไหมอ่ะ
สุดท้ายฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝาก
ให้คนอื่นพูดบ้างไหม ก็พวกเราทั้ง 5 คนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ พี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จัดเวทีดีๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ถ้าใครคิดที่จะศัลยกรรมนะคะ อย่าลืมธีรพรคลินิกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 30 ปีค่ะ แล้วก็เป็นมาตรฐานของความปลอดภัยด้วยค่ะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ